ว่าน้องทำอะไรอ่ะอ๋อเปล่าพี่ผมรออาบน้ำแก้เขินอ่ะ <laughs> ไอเราก็นั่งมองเกงเราคิดอ่ะ
นั่งมองกางเกงกับตัวเราใช่ไหม
เออแต่มันก็ไม่เห็นภาพอ่ะ
ว่ากูจะเอา อ่าใช่
มันไม่เห็นภาพว่ากูจะถอดมันยังไงอ่ะ
แล้วกูจะเริ่มจากขาไหนดีกูจะเอาออกยังไงกูจะดึงยังไง
เออ แล้วมันเป็นห่วงแบบแคบอ่ะแล้วมัน
อ่า
ดันเป็นกางเกงยีนอีกนึกออกป่ะ
ครับแล้วนึก
กางเกงยีนมันหนา
คือผมนึกภาพออกเลยนะตรงนี้ว่าที่นั่งมองเนี่ยเพราะว่าทำไมไม่ลองเอามาทำดูเพราะว่าคนอื่นเขามองอยู่ถ้าเอาลองมาทำแล้วยึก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 ยักยึกยักทำแบบไม่เป็นเนี่ยคืออายเขาไงถูกไหม
ใช่ <laughs> อายเขาอายเขา
ก็เลยนั่งมองสักพักหนึ่งแล้วสุดท้ายทำไงฮะ
ผมพูดไม่อายเลยผมเอากรรไกรมาตัดเกงยีนทิ้ง <laughs> ผมตัดเกงยีนแม่งเลย
โอ้โหย
ตัดแม่งทิ้งเลยตัดขาดเลย
กางเกงที่มันเกิดเรื่องจากที่เราไปตีเขาแล้วมาใส่ตัวเส้นนี้นะ
เออ เออ
เราตัดทิ้งเลยเหรอ
ตัดทิ้งเลยตัดเป้าตัดนี่ขาดหมดคือว่าเราถอดไม่ได้แล้วเสียดายก็เสียดายนะเราเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องกางเกงตัวนี้อยู่
โอ้โห กางเกง แล้วผมถามหน่อยทำไมไม่เลือกที่จะถามคนที่มีประสบการณ์เรื่องนี้
เราอาย
อื
อะไรเรามีฟอร์
ม